นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไลไพศาลยครุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า
ทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะก็ขอเชิญทุกท่านแวะมากราบหลวงพ่อยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้และมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรท่านได้เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบารมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่ง
เราจะต้องดูยังไงกันบ้างนะ
อะไร ใช่ ไปก็มีไม่มีมีแต่ไม่พูด เพราะงั้นเวลาตัดก็
ตอนเป้แนะนำ
ช่วยเหลือคนในอีกแขนงหนึ่งนะคะถ้าเรารู้ลึกรู้ไปถึงในเรื่องของดวงดาวที่มันดีนะคะเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้ถูกต้องถูกทาง
อันนี้สำคัญนะถูกต้องถูกทาง
ให้ทุกคนรู้ดวงเพื่อรู้ทันดวงตัวเองและให้ทุกคนรู้ดวงเพื่อรู้ตัวตนของตัวเองนี่คือจุดประสงค์ของ
ฝากหน่อยได้ไหมอยากให้ฝากเรื่องแง่คิดข้อคิดให้ผู้ชมหน่อยฮะ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะก็ชีวิตหนึ่งนะคะทุกคนเกิดมาเขาเรียกคุณมีความโชคดีที่เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะการที่จะเกิดมานะคะยากมากแต่ก็อยากให้ทุกคนหมั่นทำบุญนะคะปฏิบัตินะคะพยายามเติมบุญให้ตัวเองเยอะๆนะคะบุญค่ะสำคัญที่สุดบุญนี่คือความยิ่งใหญ่อะไรก็ไม่สู้บุญ
หมอทีมฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกฝากในเรื่องของการบอกหลังสักนี่แหละนะครับสำคัญมากที่สุดทำตามมันทำตามนะครับสักไปแล้วหมอปุณช่วยไป 70% หลังจากนั้นก็คือเราก็ต้องช่วยเราตัวเองด้วยนะครับ
อืม
ก็คือการปฏิบัติของตัวเอง
ค่ะก็ขอฝากสุดท้ายนะคะวันใดที่เราได้พบกันวันนั้นคือวันที่บารมีและดวงคุณเปิดค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมจะติดต่อช่องทางกับหมอปุณเนี่ยนะฮะทางเพจ Facebook หมอปุณสักลายมือเศรษฐีเนี่ยนะฮะเราขึ้นให้ดูแล้วนะฮะแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีตำหนักอยู่ที่อำเภอเมืองเพชรบุรีนะฮะหรือว่าโทรศัพท์ก็ได้นะฮะ 099-395-9964 099-395-9964 นะครับ
ครับวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมทั้งสองท่านเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันในช่วงสุดท้ายเรื่องราวดีๆรออยู่ครับ
บริวารแก้บริวารบริวารสุดฤทธิ์
เส้นหลักเส้นนี้ค่ะเส้นหลักมีหมดเลยค่ะมีความสมบูรณ์ในชีวิตสูง
ขอผัว
ค่ะสำคัญเดี๋ยวพอสักไป
ขอผัว
เนินตรงนี้ค่ะเขาจะเกิดขึ้น
ขอผัว5 คน
เขาจะเกิดขึ้นมาเองเนินตรงนี้ค่ะเพราะว่าเนินตรงนี้ค่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุข เขาเรียกความสมบูรณ์ความสุขจะเข้ามาเองอัตโนมัติเอง เมื่อเราแก้ไขเส้นแล้ว
เดี๋ยวต่อไปพูดไม่มีไม่อยู่แล้ว
วันไหน เร็ว
ที่ทุกคนจะรู้สึก
บางคนโดนคง
อยู่ดีน้ำตาไหลออกมาแหม่แหม่แหม่เลยไม่ได้เจ็บนะแต่เขารู้สึกว่ามันน้ำตาไหลออกมาเอง
ผมว่างพุธพฤหัสศุกร์
ที่หนัก จริงพี่จะรู้สึก พี่จะแบบอึ้งกับตัวเองทำไมมันปรับได้จริงๆเฮ้ยบางคนสตันตรงนั้นเลย
ลูกศิษย์ไม่เยอะขนาดนี้หรอก
ไอ้หมอปุณผมเห็นมีเขียนสักตรงนี้ด้วยคือยังไงอ่ะต้องมีไหมอ่ะ
ไม่จำเป็น
อ๋อมีแค่เส้นตรงมือก็ได้
เป็นข้างขวานะคะจะเป็นยันมงคลเศรษฐี
ทำไมมือดูเป็นผู้ดีจังอ่ะ
อ๋อแต่เราออก
มือคุณนี่กรรมกรมากเลย
จะไม่ชอบให้สีมาติดบนมือ
ต้องทำไงไม่ดิมันต้องอยู่อย่างนี้ เดี๋ยว อันนี้ต้นทุนไม่เหมือนกันเห็นไหมเส้นจะขาดเร็ว
เราก็ถูบ้านทุกวันเมียใช้
ไม่บอก แต่ของ
แต่มันก็จะจาง
ที่อยู่กับการสวดมนต์ตลอด
เนี่ยวาสนามาไม่สุด
นี่ความเชื่อนี่มาเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยคนเนี้ย
อันนี้อยู่หลายปีแล้วอันนี้ ไป
ที่หน้ามันธรรมดานั่นเลยนะ ขับรถไปพร้อมกัน นี่ผม
ทางออกแล้วว่า
เอาคนขับรถไปได้เรานอนหลับไปสบาย
เราจะอยู่เพชรวันไหน วันที่เท่าไหร่บี
นัดเลยเหรอ
นัดเลยนัดเลย
ตำแหน่งดวงของท่านนะคะถูกกำหนดแบบไหนมาด้านโหราศาสตร์และตำแหน่งดวงชะตาของท่านปีนี้ตกเรื่องของอะไร
ผมทำหน้าที่ในการดูดวงครับศาสตร์ล้านนารวมไปถึงในเรื่องของโหราศาสตร์เชื่อมโยงเข้าด้วยกันนะครับพอดูแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าฐานดวงเกิดหัวเกิดของเรานะครับแทนตำแหน่งไหนนะครับระบุในเรื่องของการรู้ตัวตนการรู้นิสัยการรู้พื้นดวงการรู้จุดด้อยจุดเด่นของเรานะครับว่าดีว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับในหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับรวมอยู่ในกับการสักลายมือของหมอปุณนะครับ 1,000 บาทนะครับ
ขอการันตีนะคะติดตามหน้าเพจนะคะเพจหมอปุณญาณบารมีสักลายมือเศรษฐีพลิกดวงพลิกชะตาจังหวัดเพชรบุรีรับรองรับประกันว่าวันใดที่เราได้พบกันวันนั้นคือวันที่ดวงของคุณเปิด
เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะท่านผู้ชมคุณเอกครับ